กรณีสัญญาซื้อหรือจ้างของหน่วยงานของรัฐบางโครงการ อาจมีเหตุที่ทำให้ไม่สามารถดำเนินงานจนแล้วเสร็จได้ จนเป็นเหตุให้มีการบอกเลิก หรือยกเลิกสัญญาเกิดขึ้น ส่วนจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับ การบอกเลิกสัญญา คือการที่หน่วยงานของรัฐพิจารณาแล้วเห็นว่า คู่สัญญาไม่สามารถปฏิบัติตามสัญญาได้ จึงจำเป็นต้องบอกเลิกสัญญา ซึ่งเหตุของการบอกเลิกสัญญามีดังนี้ครับ ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 มาตรา 103 ในกรณีที่มีเหตุบอกเลิกสัญญาหรือข้อตกลงต่อไปนี้ ให้อยู่ในดุลพินิจของผู้มีอำนาจที่จะบอกเลิกสัญญาหรือข้อตกลงกับคู่สัญญา โดยมีเหตุดังนี้ 1. เหตุตามที่กฎหมายกำหนด 2. เหตุอันเชื่อได้ว่า ผู้ขายหรือผู้รับจ้างไม่สามารถส่งมอบงาน หรือทำงานให้แล้วเสร็จได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด 3. เหตุอื่นตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินี้ หรือในสัญญาหรือข้อตกลง 4. เหตุอื่นตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนด เหตุส่วนใหญ่ที่หน่วยงานของรัฐมีการบอกเลิกสัญญาคือ เหตุอันเชื่อได้ว่า ผู้ขายหรือผู้รับจ้างไม่สามารถส่งมอบงาน หรือทำงานให้แล้วเสร็จได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด หรือเหตุอื่นตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนด ซึ่งเหตุอื่นตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนด จะเป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ข้อ 183 ได้กำหนดไว้ว่า หากปรากฏว่าคู่สัญญาไม่ปฏิบัติตามสัญญาหรือข้อตกลง และต้องมีค่าปรับตามสัญญานั้น หากจำนวนค่าปรับจะเกิน10%ของวงเงินค่าจ้างหรือค่าพัสดุ ให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาดำเนินการบอกเลิกสัญญาหรือข้อตกลง เว้นแต่คู่สัญญาจะได้ยินยอมเสียค่าปรับให้ โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาผ่อนปรนการบอกเลิกสัญญาได้เท่าที่จำเป็น คณะกรรมการวินิจฉัยได้มีหนังสือเวียนด่วนที่สุดที่กควงเล็บกวจ 0405.2/ว83 ลงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2562 เรื่องการซ้อมความเข้าใจการบอกเลิกสัญญาหรือข้อตกลงตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ข้อ 183 กำหนดเป็นแนวปฏิบัติดังนี้ เมื่อครบกำหนดส่งมอบและได้ล่วงเลยกำหนดระยะเวลาจนมีค่าปรับเกิดขึ้น เมื่อจำนวนค่าปรับที่เกิดขึ้นจะเกินกว่า10%ให้มีหนังสือแจ้งคู่สัญญาว่าจำนวนค่าปรับที่เกิดขึ้นจะเกินกว่า10%และจะดำเนินการบอกเลิกสัญญาหรือข้อตกลงต่อไป เว้นแต่คู่สัญญาจะได้มีหนังสือแจ้งภายในระยะเวลาที่กำหนด โดยจะยินยอมเสียค่าปรับแก่หน่วยงานของรัฐโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น กรณีคู่สัญญาได้มีหนังสือแจ้งความยินยอมเสียค่าปรับโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ภายในระยะเวลาที่กำหนด ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐพิจารณาผ่อนปรนได้เท่าที่จำเป็น โดยหน่วยงานของรัฐต้องประเมินความคืบหน้าการดำเนินการว่า การผ่อนปรนดังกล่าวจะทำให้คู่สัญญาดำเนินการแล้วเสร็จหรือไม่ หรือจะต้องใช้ดุลพินิจว่าจะบอกเลิกสัญญาหรือไม่ ทั้งนี้ในกรณีที่เห็นว่าควรผ่อนปรนการบอกเลิกสัญญาหรือข้อตกลง ให้หน่วยงานของรัฐแจ้งคู่สัญญาและดำเนินการตามสัญญาหรือข้อตกลงโดยเร็ว โดยคู่สัญญาจะต้องกำหนดแผนและระยะเวลาดำเนินการแล้วเสร็จให้ชัดเจน ในกรณีที่จะใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญาหรือข้อตกลง ให้หน่วยงานของรัฐแจ้งบอกเลิกสัญญาหรือข้อตกลงไปยังคู่สัญญาโดยเร็ว กรณีที่คู่สัญญาได้มีหนังสือแจ้งความยินยอมเสียค่าปรับโดยมีเงื่อนไข หรือกรณีที่คู่สัญญาไม่มีหนังสือแจ้งความยินยอมดังกล่าวภายในระยะเวลาที่กำหนด โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร ให้หน่วยงานของรัฐแจ้งการบอกเลิกสัญญาหรือข้อตกลงไปยังคู่สัญญาโดยเร็ว ทั้งนี้ต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรพร้อมกับแจ้งการปรับและริบหลักประกันสัญญาหรือข้อตกลงถ้ามี แล้วการตกลงบอกเลิกสัญญาคืออะไร ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างมาตรา 103 วรรค 2 คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะบอกเลิกสัญญากัน สามารถทำได้เฉพาะกรณีดังนี้ 1. ในกรณีที่เป็นประโยชน์แก่หน่วยงานของรัฐโดยตรง 2. เพื่อประโยชน์สาธารณะ 3. เพื่อแก้ไขข้อเสียเปรียบของหน่วยงานของรัฐ ในการที่จะปฏิบัติตามสัญญาหรือข้อตกลงนั้นต่อไป ทั้งนี้คู่สัญญาไม่ถือเป็นผู้ทิ้งงาน และหน่วยงานของรัฐจะคืนหลักประกันสัญญาถ้ามี กรณีตัวอย่างการตกลงบอกเลิกสัญญาหรือข้อตกลง เช่น กรณีสัญญาจ้างเหมาบริการศึกษาดูงาน มีเนื้องานเฉพาะเรื่องศึกษาดูงาน ที่จะต้องดำเนินการศึกษาดูงานในประเทศที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เช่นประเทศจีน ทำให้หน่วยงานของรัฐไม่สามารถไปศึกษาดูงานในประเทศนั้นได้ จึงจำเป็นจะต้องดำเนินการเจรจาตกลงกับคู่สัญญา เพื่อจะบอกเลิกสัญญาหรือข้อตกลงตามมาตรา 103 วรรค 2 ซึ่งกรณีนี้คู่สัญญาไม่ถือเป็นผู้ทิ้งงาน และหน่วยงานของรัฐจะคืนหลักประกันสัญญาถ้ามี ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่ว่า ภายหลังการบอกเลิกสัญญาแล้ว ต้องดำเนินการอย่างไรต่อไป ไปดูกันเลย ตามหนังสือแจ้งเวียนด่วนที่สุดที่กค.วงเล็บกวจ 0405.2/ว108 ลงวันที่ 25 มีนาคม 2563 เรื่องแนวทางปฏิบัติการดำเนินการภายหลังหน่วยงานของรัฐบอกเลิกสัญญาซื้อหรือจ้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง มาตรา 103 วรรค 1 วงเล็บ 2 หรือวงเล็บ 4 ได้แบ่งแนวทางการดำเนินการออกเป็น 3 แนวทางดังนี้ 1. การดำเนินการแจ้งเป็นผู้ทิ้งงาน 2. แนวทางการประเมินค่าเสียหาย 3. แนวทางการชดใช้ค่าเสียหาย การพิจารณากรณีทิ้งงานของหน่วยงานของรัฐ ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง แล้วแจ้งรายชื่อผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายเดิมเป็นผู้ทิ้งงาน ตามแบบแจ้งผู้ทิ้งงานที่คณะกรรมการวินิจฉัยกำหนด ส่งให้ปลัดกระทรวงการคลังเพื่อพิจารณาให้เป็นผู้ทิ้งงานตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง จะมีขั้นตอนและรายละเอียดปลีกย่อยอยู่พอสมควร และสามารถรับชมคลิปวิดีโอได้ทาง www.gprocurement.go.th ครับ แนวทางการประเมินค่าเสียหาย ค่าเสียหายแบ่งออกเป็น 2 กรณีคือ 1. ส่วนที่ส่งมอบแล้วและยังไม่ได้เบิกจ่ายเงิน เป็นงานที่คู่สัญญาได้ดำเนินการตามสัญญา และมีการส่งมอบงานให้แก่หน่วยงานของรัฐแล้ว แต่หน่วยงานของรัฐยังไม่ได้ตรวจรับงานและเบิกจ่ายเงิน 2. ส่วนที่ยังไม่ได้ส่งมอบ คือคู่สัญญาไม่ได้ดำเนินการตามสัญญา แล้วกระบวนการที่จะคิดค่าเสียหายต้องดำเนินการอย่างไร ค่าเสียหายของพัสดุหรืองานที่ได้ส่งมอบแล้ว และยังไม่ได้เบิกจ่ายเงินต้องดำเนินการดังนี้ 1. ให้หน่วยงานของรัฐ แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่ง หรือจะมอบหมายบุคคลใดบุคคลหนึ่งรับผิดชอบ เพื่อพิจารณาพัสดุหรืองานที่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายเดิมได้ส่งมอบ ว่าสมควรรับไว้และใช้ประโยชน์ในทางราชการได้ตามสัญญาหรือไม่ หากเห็นว่ารับไว้และใช้ประโยชน์ทางราชการได้ หน่วยงานของรัฐจะต้องชดใช้เงินคืนตามค่าพัสดุหรือค่างานนั้นแก่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายเดิม 2. จัดทำรายงานผลการพิจารณาและความเห็น เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ กรณีที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเห็นว่า มีพัสดุหรืองานที่หน่วยงานของรัฐรับไว้ และใช้ประโยชน์ในทางราชการได้ ซึ่งต้องชดใช้เงินคืนตามค่าพัสดุหรือค่างานนั้นแก่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายเดิม โดยให้เจ้าหน้าที่หักค่าพัสดุหรือค่างานดังกล่าวเป็นค่าเสียหายไว้ กรณีค่าเสียหายของพัสดุหรืองานที่ยังไม่ได้ส่งมอบ 1. ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐ แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่ง หรือจะมอบหมายบุคคลใดบุคคลหนึ่ง รับผิดชอบประเมินค่าเสียหาย โดยสำรวจตรวจสอบค่าเสียหายของพัสดุหรืองานที่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายเดิมยังไม่ส่งมอบ หรือสำรวจตรวจสอบและประเมินแบบที่ใช้ในการก่อสร้าง ประเมินรายการปริมาณและราคาของสิ่งก่อสร้างคงเหลือ เพื่อคำนวณงบประมาณสำหรับจัดซื้อจัดจ้างจากผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายใหม่แล้วแต่กรณี 2. จัดทำรายงานพิจารณาและความเห็นเสนอต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ กรณีงานก่อสร้าง ให้หน่วยงานของรัฐแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดราคากลางสำหรับงานก่อสร้างส่วนที่ยังไม่ได้ดำเนินการ หน่วยงานของรัฐอาจทำงานนั้นต่อเอง หรือดำเนินการจัดหาผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายใหม่จนแล้วเสร็จ กรณีราคาพัสดุที่เพิ่มสูงขึ้นจากสัญญาเดิม รวมทั้งค่าใช้จ่ายในการควบคุมงานที่เพิ่มขึ้นถ้ามี ค่าเสียหายอื่นๆ ถ้ามี ให้ถือเป็นค่าเสียหายที่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายเดิมจะต้องรับผิดชอบ กรณีไม่ใช่งานก่อสร้าง ให้ดำเนินการจัดหาใหม่ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช 2560 กรณีมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากเดิม ถือเป็นค่าเสียหายที่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายเดิมจะต้องรับผิดชอบ กรณีตัวอย่างกระบวนการคิดค่าเสียหาย กรณีโครงการงานก่อสร้างถนนระยะทาง 15 กิโลเมตร วงเงินสัญญา 15 ล้านบาท มีส่วนที่ส่งมอบงานไปแล้วคิดเป็นมูลค่างาน 5 ล้านบาท ในส่วนที่ยังไม่ได้ส่งมอบ ได้ประเมินค่าพัสดุแล้ว เป็นมูลค่า 10 ล้านบาท ต่อมาคณะกรรมการราคากลางได้คำนวณราคากลางใหม่เป็นเงิน 15 ล้านบาท เพื่อดำเนินการจัดหาผู้รับจ้างรายใหม่ ปรากฏว่าผู้รับจ้างรายใหม่เสนอราคาที่ 14 ล้านบาท และมีค่าควบคุมงานที่เพิ่มขึ้น 450,000 บาท ดังนั้นจะสรุปรวมค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจริงได้ดังนี้ พิจารณาค่าปรับที่เกิดขึ้นตามสัญญาเป็นเงิน 2,250,000 บาท ค่าพัสดุหรือค่างานที่สูงขึ้นจากสัญญาเดิมเป็นเงิน 4 ล้านบาท และค่าควบคุมงานที่เพิ่มขึ้นเป็นเงิน 150,000 บาท ดังนั้นผลรวมค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจริงสำหรับโครงการนี้คือ 6,400,000 บาท สำหรับแนวทางการชดใช้ค่าเสียหายให้ดำเนินการดังนี้ 1. เรียกหลักประกันสัญญา 2. หักค่าเสียหายกับหลักประกันสัญญา การเรียกหลักประกันสัญญาให้ดำเนินการดังนี้ กรณีหลักประกันสัญญาเป็นเงินสด เช็คหรือดราฟต์หน่วยงานของรัฐสามารถเรียกได้ทันที กรณีหลักประกันสัญญาเป็นหนังสือค้ำประกันของธนาคาร บริษัทเงินทุน หรือบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ ให้หน่วยงานของรัฐมีหนังสือแจ้งธนาคาร บริษัทเงินทุน และบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ผู้ออกหนังสือค้ำประกัน กรณีหลักประกันสัญญาเป็นพันธบัตรรัฐบาล หน่วยงานของรัฐต้องแจ้งไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทย สำหรับกรณีหลักประกันสัญญาเป็นหนังสือค้ำประกัน ให้หน่วยงานของรัฐมีหนังสือแจ้งธนาคาร บริษัทเงินทุน หรือบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ผู้ออกหนังสือชำระเงินตามสัญญาค้ำประกันเต็มจำนวนหลักประกันสัญญา พร้อมแนบสำเนาหนังสือบอกเลิกสัญญาภายใน 60 วันนับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัด ให้ธนาคาร บริษัทเงินทุน หรือบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ผู้ออกหนังสือค้ำประกันชำระเงินตามสัญญาค้ำประกันภายใน 15 วันนับถัดจากวันที่ได้รับหนังสือ ในกรณีที่ผู้ออกหนังสือค้ำประกันไม่ชำระเงินตามสัญญาค้ำประกัน ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วน ให้หน่วยงานของรัฐส่งเรื่องให้สำนักงานอัยการสูงสุดดำเนินการฟ้องคดีต่อไป การประเมินค่าเสียหาย เมื่อทราบค่าเสียหาย ค่าปรับ ค่าควบคุมงานที่เพิ่มขึ้น หรือราคาพัสดุหรือค่างานที่เพิ่มสูงขึ้นจากสัญญาเดิม ให้นำมาหักออกจากหลักประกันสัญญาจนครบถ้วน หากยังมีเงินหลักประกันสัญญาคงเหลืออยู่ ให้คืนจำนวนเงินดังกล่าวแก่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายเดิม แต่หากค่าเสียหายมีจำนวนเงินมากกว่าจำนวนเงินตามหลักประกันสัญญา หน่วยงานของรัฐมีสิทธิ์ริบหลักประกันสัญญาไว้ทั้งหมด และมีสิทธิ์เรียกร้องให้ผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายเดิม ต้องชดใช้ค่าเสียหายเพิ่มเติมอีกจนครบจำนวน ให้หน่วยงานของรัฐมีหนังสือแจ้งให้ผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายเดิมชดใช้ค่าเสียหายเพิ่มเติมภายใน 15 วัน นับถัดจากวันที่ได้รับหนังสือ หากไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน ให้หน่วยงานของรัฐส่งเรื่องให้สำนักงานอัยการสูงสุดดำเนินคดีต่อไป จากกรณีตัวอย่าง โครงการงานก่อสร้างถนนระยะทาง 15 กิโลเมตร วงเงินสัญญา 15 ล้านบาทที่ได้กล่าวไว้ มีมูลค่างานที่ส่งมอบแล้ว 5 ล้านบาท รวมกับหลักประกันสัญญาเป็นเงิน 750,000 บาท รวมเป็นเงินที่ได้จากค่างานที่ส่งมอบแล้วและหลักประกันสัญญา 5,750,000 บาท และเมื่อนำมาหักลบกับค่าเสียหายที่เกิดขึ้นต่างๆ ตามที่ได้คำนวณไว้ทำให้ผู้รับจ้างต้องชดใช้ค่าเสียหายเพิ่มเติม 650,000 บาท ซึ่งหน่วยงานของรัฐเจ้าของโครงการจะต้องดำเนินการแจ้งให้ผู้รับจ้างรายเดิมทราบ เพื่อชดใช้ค่าเสียหายเพิ่มเติมตามกระบวนการที่ได้กล่าวมาแล้ว และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการบริหารสัญญา กรณีแนวทางการปฏิบัติการดำเนินการภายหลังหน่วยงานของรัฐบอกเลิกสัญญา สามารถติดต่อได้ที่กองการพัสดุภาครัฐกรมบัญชีกลาง หมายเลขโทรศัพท์ 0 22706400 และ 0 21277000 ต่อ 4588 4589 4553 6873 4311 Facebook Fanpage และ YouTube Channel จัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับการบริหารสัญญา กรณีแนวทางการปฏิบัติการดำเนินการภายหลังหน่วยงานของรัฐบอกเลิกสัญญา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสื่อการเรียนรู้ด้านการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ หากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ สามารถรับชมคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องได้ที่ www.gprocurement.go.th ครับ